สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ เข้ามาแล้วแม่ฝากกดแชร์เร็วขอคนละหนึ่งแชร์ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ใครรอเลขปิงปองอยู่ใครรอเลขรัฐบาล ขอคนละแชร์ วันนี้ไลฟ์เพจไหนเนี่ยวันนี้ไลฟ์อีกเพจหนึ่งนะครับเพราะเพจนี้ คนน่าจะขึ้นเยอะกว่า กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สายตาก็ยังตาเป็น ดวงตาก็ยังเป็นดวงตาพญานาคอยู่นะ เลขปิงปองนะครับแป๊บนึงนะขอแชร์ก่อน เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะเพจนี้ขึ้นไวมากเลยคนดูขึ้นไวมากเลย สวัสดีกับ82คนดูนะครับยินดีต้อนรับสู่เพจวิวัฒน์พลลูกเจ้าพญานิลกาฬนาคราช89ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเมื่อตอนเย็นนี้นะครับก็คือ ลำแก้บนปู่ไปแล้วนะครับก็คือไลฟ์สดให้ชมแล้วนะครับ ก็ได้ชื่นชมกับ ได้ชมความงามของนางรำไปแล้วนะครับไลฟ์นี้ก็ จะเป็นแนวทางรัฐบาลนะ เข้ามาแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับดีครับกับ188คนดูให้เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์สวัสดีแม่เมื่อเย็นนี้ทำการบวงสรวงนะครับก็คือแก้บนปู่ในหลักการไปแล้วนะครับก็คือได้ชมกับความงามของนางรำไปแล้วนะครับวันนี้ก็เข้ามาแล้วเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะ สวัสดีกับ302คนดูใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครรอเลขปิงปองอยู่นะครับบอกเลยว่าวันนี้เจ้ามืออั้นแน่นอน มั่นใจจังไหนนะเจ้ามือก็อั้นเพราะว่าเมื่อวานนี้ลาวพัฒนามันแตก3ตัวตรง จังใดนะเลขปิงปองนะเจ้ามือก็ย่าน เพอเผอบ่รับซ้ำบ่ฮู้แล้วบ่ยังบ่มีไผฮู้เด้เลขปิงปองนะ ตอนจับนี่คนลุกสู้สู้เลยไหม ตอนจับนี่คนลุกสู้สู้เลยครับจับเลขปิงปองหน้า เลขงามบอกเลยเลขปิงปองนี้เลขงามเท่ เข้ามาแล้วสวัสดีกับ339คนดูนะครับ ใครอยากได้ทูบนะ นี่ ทูบ แป๊บนึงด้วย เพิ่งกลับมาจากลาวครับ กลับมาปูให้แตก3ตัวเลย สวัสดีกับ932คนดูนะงวดนี้กำลังวันมี1มี5มี8นะครับส่วนเลขเด่น4ตัวมา1ตัวนะเดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่ก็ได้แป๊บหนึ่ง ได้แคปทีเดียว หาก่อนนะ ผมกดดันลาวแท้ มืออื่นนี่ หลายคนว่ามันจะเบิ้ลไหมงวดนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเบิ้ลไหมครับอันนี้คืองวดอันนี้คือเลขเด่น4ตัวมา1ตัวนะ2538นะครับ2538นะ2538นะลงให้วันที่8นะครับ อุ้ยจะ 1,000 คนดูแล้วสีเสื้อนะก็คือสีฟ้าครับสีมงคลสำหรับปี67จะเป็นสีฟ้า แล้วก็สีแดง สีฟ้าแล้วก็สีแดงครับ ส่วนงวดนี้นะรัฐบาล จะปล่อยที่เดียวเลยแป๊บหนึ่งนะ งวดนี้รัฐบาลนะครับเด่น2กับ3ถามว่าผมฟันตัวไหนผมฟัน2งวดนี้ผมฟัน2เพราะว่า ถ้าดูจากสถิตินะเลขออกวันเสาร์นะ2มาบ่อย เรามาดูสถิติกันก่อนจะปล่อย2มาบ่อยครับ2มาบ่อยมาก ขอให้มี2นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2ถ้าชอบไม่ชอบ2ก็ซื้อ3นี่เรามาดูกันอันนี้เรามาดูสถิติหวยออกวันเสาร์ นี่ ดูสีเหลืองๆนะ เห็นไหมครับอันนี้สีเหลืองสีเหลืองๆ อันนี้คือเลข1นี่เลข2เห็นไหมครับ ออกเยอะมาก เลข2งวดนี้เราบอกเลยนะใครชอบ2นะระวัง2ไว้ให้ดีนะครับ งวดนี้อาจจะมี2ผมบอกเลย งวดนี้2อาจจะมาบนมาล่างอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่านี่คือเลข3 3นี่ออกน้อยปลาย นี่คือเลข4ครับ4ก็น้อย เลข5ครับเลข5นี้มาเยอะมาก อันนี้คือเลข6ครับ อันนี้คือเลข7ครับ อันนี้คือเลข8ครับ อันนี้คือเลข9ครับเห็นไหมครับว่า2นี่ มาเยอะมาก2นี่ งวดนี้รัฐบาลนี่ฟัน2อ่ะจะให้แคปแล้วนะถ้า 1,000 คนดูเดี๋ยวให้แคปเลยงวดนี้นะตัวผมเจาะให้จะมี27 2772นี่เคยออกบ่อยนะครับ อาทิตย์เมื่อกี้ลืมให้ดูว่าเลขล่างกับเลขบนที่ออกบ่อยสุดจะเป็นตัวไหน นี่ครับอันนี้คือเลขบนเอาเรามาดูถ้า2มีตัวไหน ถ้า2บนจะมี52มี27มี28เห็นไหมครับมี24 25 42อันนี้คือ2อันนี้มาดูล่าง ล่างก็จะมี92มี26 24 28 32อ่ะปล่อยแล้ว2งวดนี้นะผมเจาะให้จะมี27มี28ส่วน3จะมี35แล้วก็มี39งวดนี้หลายคนก็ฟันไปที่9เพราะว่า9มันไหลนะครับ9มันไหลตั้งแต่ต้นปีแล้วเขาออก79ออก79ออก09ใช่ไหมครับออก79ออก09ออก95แล้วก็ออก79เห็นไหมครับ9มา4งวดเพราะฉะนั้นงวดนี้คนก็เลยคิดว่า9จะมาอีกแล้วถ้า9งวดนี้มา ถ้า9งวดนี้มาน่าจะมาเลข39ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งส่วน อ่ะแคปเลย1,000เดี๋ยวให้แคปเลย ขี้เกียจพูดแล้ว <laughs> เมื่อย แต่ฝาก19ด้วยนะครับเป็นเลขวันเกิด1,000คนดูเตรียมแคปนะ เจ้ามืออย่าเพิ่งอั้นเลขปิงปองเด้อ <laughs> ให้คนเติมเงินเรียบร้อยแล้วติ เอา สวัสดีกับ 1,000 คนดูนะครับ งวดนี้รัฐบาลเด่น2กับ3ขอฟัน2เจาะให้27 28 35แล้วก็39เม็ดเดียวนะผมให้5 2 3ตัดเล่นเลยนะ5 2 5 3แล้วก็2 3งวดนี้อัด29แล้วก็อัด38ครับผมว่ารู้ดอกมันสิมาบ่มาแต่ว่า มัก งวดนี้ผมชอบ29แล้วก็ชอบ38นะครับใครชอบ29ใครชอบ38นะครับจัดโลด อ่ะขออีก200คนดูได้ไหมจะปล่อยเลขปิงปองเลย แม่ๆใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจด้วยนะเพจนี้เป็นเพจสำรองที่คือเพจไม้เอกเวียบมรูปเป็นในการ89ใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวอยากแอดไลน์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับเพราะว่าปิดรับเข้าห้องแล้วนะครับ <coughs> ปิดรับเข้าห้องแล้วหรือว่าใครอยากจะเข้าก็มีค่าห้องแค่299 บาทเท่านั้นไม่มีราคาอื่นไม่มี399ไม่มี499นะครับ อ่ะเลขปิงปองขอ 1,200 คนดู ขอ 1,200 คนดูเดี๋ยวผมลงให้ในกลุ่มแป๊บนึง เลขลงเลขปิงปองให้ในกลุ่มก่อนเด้อ แม่ใครเข้ามาแล้วกดแชร์1แชร์แล้วกด1ขึ้นมา เลขปิงปองงามบอกเลยเลขปิงปองนี่ เลข <laughs> ปิงปองนี่งามแฮง ปล่อยไปนะอันเลยอ่ะ1,000ก็ได้ขอ 1,000 ก็ได้ครับเร็ว เพราะผมเมื่อยแล้วจะได้ไปพักผ่อนจะได้ไปนอนกันเบื้องบ่ทันเบื้องย้อนหลังเอาเด้อ ผมบ่ลบคลิปดอก 1,000 คนดูพอเร็วๆอันนี้คือชุดครับ523เม็ดเดียวอัด29แล้วก็38 3ตัวให้583แล้วก็527สวยนะ ไม่แน่นะครับ583อาจจะมาอีกก็ได้ เอาเร็วๆขอ 1,000 คนดูเร็ว ขอ 1,000 คนดูเร็วครับจะได้แยกย้ายอาบน้ำนอนกัน พักผ่อน
ยายเนี่ย เขาก็ว่าข่อยขี้ข่อยเยี่ยวข้างบ้านนอนที่จากว่า เขาก็คือว่ามีใครคุณเข้าไปนอนลงมือเบิ้ง ของยายอ่ะ
เร็ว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 1,000 คนดูในกลุ่มผมปล่อยไปแล้วนะใครมาวางลิงก์อะไรนี่
เอาไปวางไว้บน
อ๋อมาเป็นอย่างมาวางลิงก์เต็มเลยไหม แต่ว่า ผมป้องกันอันนี้ไว้
เขียนที่ดีเนี่ย
อ่ะ 1,000 คนดูเร็วขอ 1,000 คนดู 1,000 คนดูครับตอนนี้ในกลุ่มปล่อยแล้วนะ อันนี้ในกลุ่มปล่อยหรือยังนี่ตอนนี้ ใครอยู่ในกลุ่มนะจัดครับเลขปิงปอง ปล่อยแล้วเด้อปล่อยแล้วเด้อเลขปิงปอง เร็วๆอีก30คนดู ผมจะย้อนให้ดูก่อนนะครับว่าเลขปิงปองมันมีที่มาทำไมเลขปิงปองทำไมเจ้ามือถึงอยากจะอั้น เพราะว่า แตก3โตเด้อ เพราะว่าเลขปิงปองเข้ามา2งวดครับ เลขปิงปองเข้ามา2งวดครับงวดนี้เจ้ามือย่านครับ เจ้ามือก็เลยสิรอปิดเด้อ เอาให้เบิงนี่คือเลขปิงปองนะครับงวดที่16นะครับก็คือแตก3ตัวนะครับงวดที่แล้วนะก็คือเข้า0 เข้า03นะครับ ก็คือชนะสัญจรนะครับแล้วก็สายด่วนตอนนี้คนก็ตาม1,000 คนดูแล้วสิปล่อยแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเน้นตัวไหนสำหรับเลขปิงปอง ให้เน้นตัวเดียวงวดนี้เพราะผมมักตัวนี้ สำหรับเลขปิงปองเด้อ งวดนี้ผมมักตัวนี้ตัวเดียว เอาอีก5คน อีก5คนอีก5คน5คนเร็วเร็วเร็วอีก2คนแล้ว ผมก็ง่วงนอนแล้วเนี่ย 1,000 คนดูเลขปิงปองงวดนี้ครับ จัดไป เลขปิงปองงวดนี้ขยายซูมครับ เจ้ามืออย่าเพิ่งอั้นงวดนี้เลขปิงปอง457ฟังดีๆนะครับเลขปิงปองวันที่16นะครับ457งวดนี้45 47แล้วก็57เน้นตัวเดียวงวดนี้57อัดไปเลยใครชอบ57ไหนตรงใจใครบ้าง ตรงใจใครไหมแม่ไหนตรงใจใครกดเลข1มาให้หน่อยกดเลข1กดหัวใจก็ได้งวดนี้เลขปิงปอง4 5 7 4 5 4 7 5 7งวดนี้อัดตัวเดียวอัดไปเลย57หรือจะเล่นก็ได้ตัวละ200 4 5 4 7แล้วก็57ส่วนในชุดงวดนี้นะ ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนนี่ผมจะบอกนะถ้าจะซื้อนะงวดนี้ชอบ38ชอบ29ชอบ35แล้วก็ชอบ23 23นี่เป็นอายุ23 35 38แล้วก็35เพราะผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วส่วนอันนี้คือลอตเตอรี่ <coughs> เดี๋ยวลืมงวดที่แล้วก็ลืม ไปซื้อเด้อเลขปิงปองนะเจ้ามืออั้นแล้วตอนเนี้ย อั้นหรือยังไหนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์อั้นยังครับ ปล่อยไปเมื่อกี้นี้อั้นยัง อั้นแล้วบออั้นแล้วบออั้นแล้วบอ อั้นยังครับอั้นยัง แม่แม่พี่พี่บอกหน่อยอั้นหรือยัง เลขปิงปองเนี่ยปล่อยไปตะกี้นี่ เจ้ามือยังไม่ปิดหรอก อันนี้คือลอตเตอรี่นะครับ อันละติ นี่ลอตเตอรี่จะมี52 38 19 29 91 25 93 38 53ก็คือที่ให้หมดเลยนะครับ นี่แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งมีอีกนะอันนี้ก็คือเป็นเลขที่ก็คือผมบอกโตไหนผมก็ซื้อโตนั่นแหละผมไม่ได้ซื้อโตอื่น ผมก็ซื้อวัดใจซื้อซ้ำนั่นซื้อนี่แหละผมบอกโตไหนไปผมก็ซื้อโตนั่น นี่ และนี่ งวดนี้คือเน้นเลย เน้นวันเกิดตัวเองนะครับก็คือเลข19ใครจะไปซื้อตามใครอยากแคปแล้วก็ไปซื้อตามผมก็ได้เผื่อมีโชคบอกว่าเอ้ยไม่เอกถูกบ่อยจัง เซเบิ้งเด้อว่าซื้ออันไหนแน่ แคปไปเด้อ เผื่อใครอยากไปซื้อตาม เคยมีคนไปซื้อตามแล้วก็ถูกนะครับ แล้วก็อันนี้ชุดสุดท้าย ก็จะมี32มี98มี19มี19มี88แล้วก็มี19มี33นี่ซื้อซ้ำนี่โอเคนะครับสุดท้ายแล้วนะวันนี้นะครับก็ ให้ไปหมดแล้วนะครับสำหรับเลขปิงปองเลข ชุดนะครับเดี๋ยวใครไม่ทันเดี๋ยวผมให้แคปอีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ขอบารมีจากองค์ปู่พญานิลกาฬนาคราชนะครับบารมีจากองค์ปู่ศรีสุโธบารมีจากแม่ศรีปทุมมานะครับ ขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคได้มีลาภเฮงๆรวยๆปังๆนะผมเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสตินะครับวันนี้ขอให้โชคดีขอให้รับโชคขอให้รับทรัพย์ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังพี่คนที่ว่าดาวจ้ะ ลืมแล้วผมนะ ลืมแล้วผมนะ แป๊บเด้อ อยู่ใส่ดาวนี่ เอาดาวไปใส่วะ ดาวแอดมินยังว่าลงตี แป๊บหนึ่งเด้อ หาก่อน เอา ดาวเดี๋ยวโพสให้หน้าเพจดีกว่า แอดมินยังว่าลงเด้
ยังไม่ลง
ดาวยังไม่ลง <laughs> ดาวยังไม่ลงเลย ดาวยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวลงให้หน้าเพจ
ก็ยังไม่ลง
ดาวยังไม่ลงนะครับโอเคนะขอให้โชคดีเด้อขอให้ปังเด้อขอให้ปู่ย่าเมตตาเด้อคนที่สีมงคลคือสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีแดงขอให้ปังๆเด้อเบิ้งบ่ทันเบิ้งย้อนหลังเอาเด้อสวัสดีครับสวัสดีแล้วขอให้เมตตามาเองเนี่ยเด้อสวัสดีครับ เน้น57ครับ57ตัวเดียวเลยเลขปิงปองนี่เดี๋ยวผมจะปักหมุดแม่คนนี้ให้457ผมเน้นตัวเดียวเลยเน้น57งวดนี้ บ่รู้มาบ่มาแต่ว่าผมมักแหง อันนี้ ผมลงไปแล้ว57งวดนี้นะ457เน้นตัวเดียว57 500คูณ500จัด เกเด้อผมสิไปอาบน้ำก่อน ขับเบิ้งบ่ทันก็เบิ้งย้อนหลังเอาเด้อ ซ่าแท้นี่มันซ่าเนาะผงวิเศษแต้มสิวนะคะ หายแล้ว ผมหายแล้ว นี่บีบไม่ <coughs> โอเคสวัสดีแม่จุฬาลักษณ์ด้วยนะครับอันพระเอกอารมณ์ดีจังนี่ผมปากให้แล้วนี่เน้นนี่ เน้น57งวดนี้ครับ57โลด457เน้น57โอเคปังๆเด้อสวัสดีครับ เบิ้งบ่ทันเบิ้งย้อนหลังเอาเด้อ ผมไม่ไหวแล้วผมอยากนอนแล้ว